วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดพิจิตร เพื่อสรุปผลการตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ ป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าสิบ แห่ง และพิจารณากำหนดสถานประกอบกิจการในพื้นที่เพื่อจัดทำแผนตรวจบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดพิจิตร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตร วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ เก้า เพื่อสรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปผลการปฏิบัติงานเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสรุปผลการปฏิบัติงานตามประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ และแผนการดำเนินงานเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมจัดกิจกรรมบริการประชาชน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดโรงช้าง ตำบลโรงช้าง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร โดยร่วมให้บริการได้แก่ ประชาสัมพันธ์สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน การป้องกันการใช้แรงงานเด็กผิดกฎหมาย การส่งเสริมให้ความรู้แก่แรงงานภาคเกษตร แรงงานผู้รับงานไปทำที่บ้าน และแจกเอกสารสื่อประชาสัมพันธ์ โดยมีผู้เข้ารับการให้บริการจำนวน หกสิบห้า คน วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจิตรครั้งที่ ยี่สิบห้า เพื่อติดตามการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมหลวงพ่อเพชร ศาลากลางจังหวัดพิจิตร วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครั้งที่ สี่ เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการป้องกันการทุจริตในพื้นที่ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของจังหวัดพิจิตร โดยมีนายสุเทพ วงศ์พาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธาน